มื้อนี้มีเวลามาเฮ็ดคลิป ซุมื้อสิเฮ็ดคลิปสั้นนะ มื้อนี้ก็มีเวลามาเฮ็ด เด็กๆ ลูกชายลูกสาว ปิดเทอม ปิดเทอมน้อย 2 อาทิตย์ อีแม่ก็เลยแบบหลันลาได้พักผ่อนนะ ถ้าเด็กน้อยไปโรงเรียนแม่นบ่ ก็สิฟ้าวตื่น ฟ้าวฟั่งเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แต่เช้านะ พอแต่เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียนก็บ่ฟ้าวนะ ก็แบบว่ารีแลกซ์จั่งซี้นะ ก็เป็นการพักผ่อน <laughs> เด็กน้อยบ่ได้ไปโรงเรียน เวลาก็ไปไวไวเร็วๆ พี่น้อง เดือนนี้เข้าเดือนที่ 4 ของปีแล้วนะคะ เมษายนปี 66 ปลายเดือนแล้ว แป๊บๆ สิ้นเดือน แป๊บๆ เดือนใหม่ เวลาไปเร็วอีหลี อันที่ว่าบ่อยากให้เวลาไปเร็วก็เรื่องเดียวนั่นแหละ เรื่อง <laughs> เฒ่า <laughs> คันเวลาไปเร็วก็แบบว่า เฒ่าเร็วเฒ่าไวนะ เข้าใจบ่ <laughs> โดนๆ ได้มาเฮ็ดคลิปเนาะพี่น้องเนาะ ยายาก็บ่ว่าง ก็ยากก็ยุ่งหลายเรื่องหลายราว เฮ็ดบ้านใหม่ ต่อเติมบ้าน ซ่อมแซมบ้านซี้นะ เฮ็ดด้วยตัวเองกับสามี บ่อยากจ้างเสียดายเงิน เพราะว่าแพง จ้างอยู่นี่แพง เก็บเงินไว้แต่ไปใช้ส่วนตัวให้มีความสุขดีกว่าจั่งซี้นะ อันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจั่งซี้นะ จั่งทาสี ปูวอลเปเปอร์จั่งซี้นะ ยายาเฮ็ดเองได้นะ ก็เลยแบบบ่จ้างช่างอะนะ ยายา เบิ่งเด้อ ตั้งแต่อพาร์ตเมนต์ มาบ้านหลังแรก มาบ้านอีกหลังหนึ่ง มาบ้านอีกหลังหนึ่ง จนมาอยู่นำย่าเนี่ย ห้าบ้านห้าหม่องนี่ ยายากับแฟนนี่เฮ็ดเองเบิดเลย ทาสี ทาสีผนัง ทาสีเพดาน ปูวอลเปเปอร์จั่งซี้นะ อันบ้านหลังแรก อันแฟนยายาก็สอนให้ยายาเฮ็ดเนาะ ทาสีจั่งซี้ ปูวอลเปเปอร์จั่งซี้ แบบนี้ ยายาก็ฮู้วิธี ฮู้ขั้นตอนการเฮ็ดจั่งซี้นะ นั่นล่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าเจ้าของเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจั่งซี้นะ บ่อยากเสียเงิน เสียดายเงิน ให้ว่าจั่งซั้นซะ เว้าแบบว่า ตรงๆ อีหลีก็เสียดายเงิน ถ้าไปจ้างเขามันก็แพงคักอะนะ ก็เลยเว้ากับสามีว่าพอเฮ็ดได้เฮาก็เฮ็ด แล้วก็เฮาก็เอาเงินที่บ่ได้จ้างช่างน่ะ ไปใช้แนวอื่นที่เฮาเห็นว่ามีประโยชน์กว่านี้ เฮ็ดให้เฮามีความสุขกว่านี้จั่งซี้นะ นั่นล่ะ ปูวอลเปเปอร์เอง ทาสีเอง แต่ว่าอันกำแพง อันกับปูพื้นหินหยังหลังบ้านก็จ้างช่างล่ะ เพราะว่ายายาเฮ็ดบ่ได้ งานหนักเนาะ แต่ว่าคันในบ้าน ทาสี ปูวอลเปเปอร์หมู่เนี่ย ยายาเฮ็ดเอง นั่นล่ะ ก็เลยบ่ค่อยมีเวลาเฮ็ดคลิป คลิปกินข้าว คลิปเฮ็ดแนวกิน คลิปเว้าจั่งซี้ มื้อนี้ทรงว่างๆ แบบว่าพักงาน พักหยุดงาน อยู่กับลูกสาวจั่งซี้นะ เพราะว่าปิดเทอม ปิดเรียน นั่นล่ะ แต่ว่าก็สิขอลูกสาวจักมื้อสองมื้อเฮ็ดงาน ให้งานเดินไปจั่งซี้นะ หมายถึงเฮ็ดงานในบ้าน ซ่อมแซมบ้าน เฮ็ดทาสี ปูวอลเปเปอร์จั่งซี้นะ นั่นล่ะ ยายาเฮ็ดเองเบิดทุกอย่าง เพราะว่าสามสี่หลังที่ผ่านมาน่ะ เฮ็ดเองเบิด คำว่าเฮ็ดเองเบิดนี่หมายถึงทาสี ปูวอลเปเปอร์เนาะ สำหรับยายาเฮ็ดผู้เดียว หลังแรกนี่สามีสอนให้ทาสีจั่งใดแบบใด ปูวอลเปเปอร์จั่งใดแบบใด พอแต่มาหลังที่สอง ที่สาม ที่สี่ ยายาเฮ็ดเองเบิด เพราะว่าฮู้ขั้นตอน ฮู้การเฮ็ด ทาสี ทาจั่งใดแบบใด ปูวอลเปเปอร์ ปูจั่งใดแบบใดจั่งซี้นะ ยายาก็รู้วิธี รู้ขั้นตอน เฮ็ดเองเบิด กลายเป็นว่าเป็นความภาคภูมิใจของยายาอีกต่างหากเด้ เพราะว่ายายาเฮ็ดเองได้ทุกสิ่งทุกอย่างจั่งซี้นะ จากที่บ่เคยเฮ็ดอิหยังทั้งสิ้น มาอยู่เมืองนอกเฮ็ดเองได้ ก็เป็นความภาคภูมิใจนะพี่น้อง นั่นล่ะ ก็เลยมีความรู้สึกว่าอันใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดจั่งซี้นะ มื้อนี้ก็มาเฮ็ดคลิปนิดๆ หน่อยๆ มีเรื่องเล่าเว้าไปเรื่อยคือเก่าเนาะค่ะเนาะ